สนับสนุนโดย Allure Move Free โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สอง กล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ ซื้อ สอง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม
ปวดหลังปวดขาปวดเข่ามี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 ตัวหนึ่งที่เห็นชัดๆเลยคือ
อืม
เคี้ยวอาหารที่มันแข็งหน่อยเนี่ยฟันบิ่นเลยช่วงนี้ก็อาอากาศหนาวก็จะมีปัญหาปวดที่ข้อเข่าข้อเข่าซ้าย
อืม
ปวดตลอดตอนกลางคืนก็บางทีก็นอนนอนไม่ค่อยหลับเลยแหละค่ะชื่อนางสาวพวงเพชรค่ะ
อืม
อายุสี่สิบสอง สี่สิบปีอายุสี่สิบปี
อืม
อยู่จังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นแม่ค้าขายของนี่แหละค่ะเปิดร้านของชำที่บ้านแล้วก็มีขายออนไลน์ด้วยออนไลน์ก็จะขายประเภทสินค้าของใช้ภายในบ้านปักตะกร้าค่ะ
เหรอ อ๋อ
เป็นนายหน้าเป็นนายหน้า
ทำมานานหรือยังครับอันนี้
ประมาณสองปีค่ะก็การทำงานไม่เป็นเวลา
อืม
ตื่นเช้านอนดึกก็พักผ่อนน้อยอ่อนเพลีย
อืม ครับ
แล้วก็มักจะมีอาการปวดเมื่อยตามตัว
อืม
ตามกระดูกข้อเข่า
อืม
ตามหลัง
เห็นมีการ
ปวดต้นคอ
อา
ตั้งท้องหนึ่งครั้งก็
อืม
ทำให้เราสูญเสียหลายอย่าง
แคลเซียม
แคลเซียม
อืม
สูญเสียก็กว่าจะกว่าที่จะสร้างเด็กขึ้นมาหนึ่งคนได้เนาะก็ต้องดูดสารอาหารไปจากร่างกายเรา
อา อา
ค่ะชัดมากๆก็ปวดช่วงเข่าช่วงกระดูกเชิงกรานเนี่ยปวดจนนอนไม่หลับเลยบางคืนเนี่ยค่ะยิ่งอากาศหนาวยิ่งปวดมากแล้วก็มีเคี้ยวอาหารที่แข็งๆหน่อยนี่ฟันฟันบิ่นไปเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อา อันนี้คือชัดเลย
ชัดเลยค่ะ
อา แล้วอาการเข่าเป็นยังไงบ้างครับ?
เข่าบางทีก็จะมีเสียง
อืม
มีเสียงแบบอธิบายไม่ถูก
ก๊อบแก๊บ
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
ลั่น กึก ๆ กัก ๆ
ค่ะเวลายืนเวลาเหยียดขาออกไปอย่างเงี้ยเหยียดขาสุดๆออกไปอย่างเงี้ยก็จะมีเสียง
เป็นทั้ง สอง ข้างเลยไหมครับ?
ส่วนใหญ่จะเป็นข้างซ้ายค่ะก็ทานยาไปหาหมอบ้าง
หาหมอด้วย
ค่ะ
หมอว่าไงบ้างครับ?
หมอก็บอกว่ามันก็เป็นปกติมันก็เกิดขึ้นได้
คุณแม่หลังคลอด อะไรงี้ใช่ไหม
ค่ะ
พอปวดหนัก ๆ แล้วมีกิน การกินยา
เพราะว่าส่วนใหญ่เราจะซื้อยากินเองมากกว่าก็ส่วนใหญ่เราก็ไม่ค่อยมีเวลาเนาะ
อืม
ก็เลี้ยงลูกเองก็เวลาไม่ค่อยมีก็นวดบ้างไม่ได้นวดบ้างมันก็เป็นอุปสรรคกับเราอยู่ถือว่าทำงานหนักไม่ค่อยได้ยืนนานไม่ค่อยได้นั่งนานก็ไม่ได้
อืม
เนี่ยค่ะ
อันนี้คือชัดเลย ณตรงนี้
ชัด มันก็ทนได้ค่ะแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันเป็นอุปสรรคกับการดำรงชีวิตประจำวันของเราการทำงานของเราการเลี้ยงลูกเนี่ย
อืม
ค่ะก็บางทีก็ปวดหัวข้างเดียวนะ
ไมเกรนขึ้นอีก
ค่ะอย่างเราเลี้ยงลูกเนาะลูกงอแงลูกค้าเข้าร้านอย่างเงี้ย
อืม
ไม่มีคนช่วย
อืม
ทั้งทั้งจะดูแลลูกทั้งจะขายของ เพราะว่าแต่ก่อนก่อนที่จะมาเปิดร้านอยู่ตรงนี้ คือไปเป็นแม่ค้าตลาดนัด คือยืนขายของนานอ่าเป็นแม่ค้าตลาดนัด
อืม อืม
จะยืนประมาณ สี่ห้า ชั่วโมงเลย
อา
ช่วงช่วงที่ขายของประมาณประมาณบ่ายสามโมงถึงประมาณทุ่มหนึ่งเนี้ย
ไป
ยืนตลอด
ไปตลาดนัด อะไรอย่างงี้ใช่ไหม?
ใช่ ตรงเป็นแม่ค้าตลาดนัดประมาณเกือบเกือบสิบปี
โอ้
แล้วก็มาเปิดร้านเพิ่งมาเปิดร้านได้สามปี
อืม
คือเราเรายืนมานานเรายืนตลอด
อา
มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าไขข้อจะไม่ค่อยดีแล้ว
เสื่อม
มันเสื่อมแล้วแหละ
อา เพราะว่าเราทำงานหนักด้วยเนาะ
คิดว่า ช่วงที่เราอายุยังน้อยอยู่เราก็แบบเราก็ยืนนานเราก็นั่งนั่งท่าเดียวนานๆอย่างเงี้ยมันก็มีผลส่งผลมาถึงทุกวันนี้ด้วย แล้วยิ่งมามามีลูกตอนอายุมาก ขนาดขนาดหมอยังทักเลยว่าสามสิบเก้า สามสิบแปด สามสิบเก้าแล้วยังมีลูกอีกนี่หมอต้องเฝ้าระวังเลยนะคะ
อา ๆ ๆ
ตอนตอนที่ท้องประมาณเกินสามสิบห้านี่ก็เริ่มมีความเสี่ยงแล้วค่ะถ้าแม่สี่สิบนี่ถือว่าอายุมากเราก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีเนาะใครก็อยากจะมีสุขภาพที่ดีทั้งนั้นเพื่อที่เราจะได้อยู่กับลูกไปได้นานๆทำงานได้ปกติเหมือนเดิมทำงานอีกนานๆเนาะไม่อยากแก่เนาะ <laughs> คนเรา
อืม อืม <chuckles> เพราะสุขภาพดีมันก็ส่งผลต่อจิตใจด้วยใช่ไหม?
ใช่นี่อายุสี่สิบนี่น่าไปไกลแล้วเนี่ย
อ๋อ ยังได้อยู่
<laughs> ท้องแล้วท้องสี่ครั้งนะ
อ้าวอะไร
คลอดสามคน
แล้ว
คนแรกแท้ง
โอ
สี่ท้องนะนี่
้ แล้วตอนที่เราท้อง สาม สาม คนเนี่ยนะ เราได้มีการดูแลสุขภาพอะไร เสริมอะไรเราบ้างไหม?
ก็ก็กินยาที่หมอให้นั่นแหละค่ะก็จะมีวิตามินรวมแล้วก็มีแคลเซียมช่วงท้องไม่กล้าเสริมกินเฉพาะที่หมอให้ค่ะแล้วก็กินนมนี่แหละ
อ๋อ อา ๆ ๆ อืม
พอหลังคลอดถึงจะกินคิดว่าท้องที่คิดว่าท้องลูกผู้ชายนะ
ทำไมถึงเป็นท้องผู้ชาย?
ไม่รู้สิรู้สึกว่าตอนนั้นเจ็บหนักกว่าเพื่อน
เออ เจ็บยังไงบ้าง?
คือน้ำหนักน้องน้ำหนักเยอะสุด
อืม อืม
คนคนสุดท้องนี่ตัวเล็กน้ำหนักไม่เยอะเท่าไหร่แต่ก็แต่ถ้าพูดถึงว่าร่างกายเสื่อมสภาพก็คนสุดท้องนี่แหละเสื่อมที่สุดแล้วพอดีเอ่อพี่สาวข้างบ้านเนี่ยค่ะ
อืม
เขาสั่งมาให้คุณลุง
คุณลุงเป็นอะไรอะครับ?
คุณลุงแกแกอายุมากแล้วเนาะแกอายุเจ็ดสิบกว่าแกเป็นเบาหวานความดันค่ะ
อืม อา
แล้วแกก็มีปัญหากระดูกข้อเข่าด้วยแกเดินไม่ค่อยสะดวกอยู่ๆก็เห็นแกรู้สึกแกจะแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีขึ้น
อ๋อ อ๋อ ครับ
เห็นแกมาเดินออกกำลังกายตอนเช้าได้อย่างเงี้ยก็เลยถามแก
อืม อืม
ว่าได้กินอะไรไหมก็เลยแนะนำมาให้ค่ะแนะนำตัว Allure MF นี่มาให้ค่ะอ๋อตัวเราก็มีปัญหาเหมือนกันเพราะว่าเราเป็นคุณแม่หลังคลอดนะคะ
อืม
ให้นมลูกด้วย
อืม
ก็รู้สึกว่าเริ่มมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดตามหลังตามต้นคอค่ะน่าจะกระดูกไขข้อเสื่อมด้วยเพราะว่า เราก็ท้องลูกคนที่สามแล้วเนาะสุขภาพก็ไม่ค่อยดีแล้ว
ครับ อา
ค่ะค่ะ
ก็เลยอยากจะลองดู
ก็เลยอยากจะลองดูแล้วเห็นเขาบอกว่าแม่หลังคลอดก็ทานได้เนี่ย
อา อืม
ค่ะ
ครับ
ดื่มวันละซองตอนเช้าตื่นมาดื่มเลยค่ะชงดื่มเลยก่อนเปิดร้านเลยค่ะตัวนี้ทานง่ายค่ะรสชาติไม่มีสีไม่มีกลิ่นนะคะทานง่ายไม่ไม่มีกลิ่นคาวด้วย
อ๋อ อืม
แรกๆก็ไม่ไม่ค่อยรู้สึกอะไรเท่าไหร่นะคะก็ก็ทานเรื่อยๆทานไปทานมาก็แต่ก่อนรู้สึกว่ากลางคืนนอนท่าเดียวนานๆแล้วหรือว่านอนงอเข่าอย่างเงี้ย
ครับ
พอเหยียดขาออกแล้วมันลั่นก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วหลังๆมาเอ้ยมันดีขึ้นนะรู้สึกว่าดีขึ้นก็น่าจะเป็นเพราะตัวนี้แหละที่เรากินนี่แหละ
รู้สึกได้เลย
รู้สึกได้ค่ะ
อา
กล่องที่สองกล่องที่สามมานี่คือรู้สึกได้ค่ะมันมันมาแบบเราไม่ค่อยรู้ตัวเนาะ
อืม
แต่ก็เฮ้ยแต่มาคิดดูอีกทีเออก็น่าจะใช่แหละตัวนี้แหละใช่เราไม่ได้กินอย่างอื่นเราก็กินตัวเดียวนี่แหละก็รู้สึกว่ามันมีความคล่องตัวขึ้นเนาะ
อืม
เราก็ไม่ได้ปวดมากเหมือนแต่ก่อนเราก็รู้สึกว่าดีขึ้นกระปรี้กระเปร่าขึ้น
อืม
รู้สึกว่าลุกก็โอยนั่งก็โอยเนาะทุกวันนี้ก็รู้สึกว่าเอ้ยยืนขึ้นก็ยืนได้เลย
อะฮะ
ไม่ต้องแต่ก่อนถึงกับต้องจับตู้จับอะไรขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยก็เออเท้าเอามือเท้าขึ้นหน่อยอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกดีขึ้นมากค่ะเคยแต่ก่อนเคยจังหวะล้มทับจนรั้วหักเลยค่ะ <laughs> ทุกวันนี้โอ้ดีขึ้นมากก็ตอนนี้ก็ประมาณกินได้กล่องที่สี่กล่องที่ห้าแล้วค่ะ
เท้าเอา อา อ้าว เหรอ อืม
ระยะเวลาก็เกือบเกือบเดือนแล้วแหละคิดว่าคุ้มนะคะระยะยาวยิ่งคุ้ม
อืม
การลงทุนเพื่อสุขภาพเป็นอะไรที่คุ้มค่าแน่นอนค่ะก็อยากให้ลองดูนะคะคือนี่แหละการลงทุนเพื่อสุขภาพเนี่ยนะคะอย่าไปเสียดายค่ะลองดูเปิดใจลองดูค่ะทานง่ายค่ะแล้วก็เห็นผลจริงก็ขอขอบคุณ
ใจดู อืม
Allure MF มากเลยนะคะที่ทำให้วันนี้สุขภาพดีขึ้นสามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ปกติสุขกว่าเดิมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดย Allure Move Free โปรโมชั่นพิเศษวันนี้ ซื้อ สอง กล่องมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท พิเศษเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท ย้ำ ซื้อ สอง กล่องเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาท โทรเลย ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม ย้ำ ศูนย์สอง หนึ่งห้าเจ็ด แปดเก้าสามสาม